สวัสดีครับวันนี้ก็ได้มาที่ ร้านสเต็กหนิดหนมนะฮะ เป็นร้านของ พรรคพวกกันนะครับ เปิดบริการทุกวันนะฮะ ผมมาอยู่ที่หน้าร้านนะเจ้าของร้านอยู่ข้างในนะครับ วันนี้วันที่ 17 มิถุนายน 2558 นะครับ
จริง สเต็กนิดหนมนะครับ
สเต็กนิดหนมฮะ
บริการ
สเต็ก หลายอย่างฮะมีไก่คาราเกะข้าวยำไก่แซ่บ
สเต็กหลายอย่าง ใช่
นะฮะ
สลัดไก่กรอบสปาเกตตี้ <laughs> มีหลายอย่างครับ
อันนี้เปิดที่บ้านเอง นั้นราคาจะย่อมเยาเปิดทุกวัน
ครับเปิดที่บ้านเอง ครับ
ไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดแล้วก็ มันดีอย่างที่บ้านไม่มีค่าเช่า
ไม่มีค่าเช่านะ
<laughs> ขายสบาย
ฉะนั้นเราก็เลยเริ่มต้นที่ราคา 49 บาทเนี่ยอยู่ได้นะ
ผู้ว่าก็ไปนั่ง สิ
เมื่อกี้เป็นหน้าร้านนะฮะทีนี้เราก็มาดูบรรยากาศภายในร้านนิดหนมนะครับนะ นี่คือลูกชายของสนิท
<laughs> ครอบครัว
พ่อครัวนะฮะ คนนั้น ตุตะตุ้นตุ้ยนี่ ก็จะเป็นแม่ครัวนะฮะนะ หุ่นอย่างเงี้ยใช่เลยนะแสดงว่าอร่อยนะแสดงว่าอร่อยนะฮะ นี่ก็คือคุณพิมพิมุกนะฮะ
ลูกค้าประจำ
เพื่อน รุ่นเดียวกับคุณสนิทนะฮะ นี่ แม่ค้าข้าวแกงนะฮะเจ้าเดิมเจ้าเดิม
มาประจำ
ฮะ
<laughs> ปิดได้
งวดนี้โชคดีนะถูก05ด้วยนะถูก05ด้วยนะทำไปเล่นไป
วันนี้เขาบอกเราเลี้ยงจะไปกินอะไรกินสเต็กไหม
เขาถูก05แต่เมื่อคืนฟ้าผ่าจานดาวเทียมที่บ้าน <laughs> นะฮะ
นี่ คุณนายนิดหนม
คุณนายนิดหนมนะฮะนะยังไม่เกษียณนะฮะยังไม่เกษียณอีกกี่เดือนอีก 2 ปีโอ้
2 ปี 2 ปีเศษ
นี่เพื่อนเรานี่แสดงว่ามีเมียเด็กทีเนี้ย
ห้องอัดสลิมหวานไงห้องอัดเสียงอัดเพลงอ่ะ
มีเด็ก
มีเมียเด็ก
เขาให้มาตัวกระติดเดียว
ที่เราใส่เสื้อสลิมหวานนะห้องบันทึกเสียง ไม่ได้ซื้อเอง ของฟรีแหม
พูดอย่างนี้เขาต้องใส่กางเกงยีนใส่กางเกงสแล็ก
ว่า อันนะ มันมีเสื้อคลุมอีกตัวหนึ่งไปจังหวัดอะไปชวนอะ
มาได้มากมา
มาว่าอะไร
มาคราวนั้นที่บอกกันแล้วยังไม่ได้
ตั้งแต่ย้ายมา
นี่เขาจะประชุมอยู่แล้วใช่ไหม
ประชุมแล้วประชุมเนี่ย
วันที่ 4
ศักดิ์มันให้เรานัด
ตอนแรกก็บอกว่าอะไรสมศักดิ์อ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยว
นัดมาที่นี่เลย
มาร้านหนมทำไมมาไปบ้านนู้นน่ะ
บ้านไหน
ก็กลัวทีแรกว่ามันเยอะก็กลัว
ไอ้นู้นไง
รถ
เสาวรส
โอ้
วันที่ 4 11 โมง
อันนี้ว่ามีเนี่ยอย่างยุงก็ติดภารกิจ
มันไม่เยอะหรอกโถไป มาเมื่อกี้ยังไม่หิวเลยผมมาได้กลิ่นอาหารหิวแล้ว <laughs> โอ้มาแล้วมาแล้วนี่
เปิดไฟเข้าหน่อย
ของพิเศษเลยใช่ไหมขนมสองอันเลย ไม่กินข้าว วันนี้ก็พิเศษ
ตัวอ้วน
ไม่มีหมูไม่อะไร
ประชดชีวิต ฟ้าผ่ามาก
ฟ้าผ่าจานดาวเทียมนี่มัน ไม่ได้ผ่าได้ง่ายๆนะ ต้องดีใจนะที่จริง
บ้า
อ้าว
ไหนเมื่อวานฟ้าผ่าเราดี
เมื่อคืนไง ฟ้ามันแรง
กำลังดูอยู่ป่ะ
กำลังดูอยู่
แม่ก็ดู
มันไม่ไหม้ถึงทีวีเหรอ
ดีมาไม่ถึงลงมาไม่
ทีวีไม่เสียแต่
สองกล่องพัง ลอง drop อ่ะ
เอางั้นเลยนะ
เต็ม
เต็มเลยนะเดี๋ยวจัดให้นะ
ตัดเสียงหมูออกนะ
เดี๋ยวจัดให้จัดให้
เดี๋ยวหาสมรู้ร่วมคิดไม่รู้เรื่อง พูดตามเขา
นี่นะฮะคือสเต็กหนิดหนมนะฮะอย่างสเต็กเนื้อเนี่ยนะฮะ เป็นท่านเห็นแล้วท่านจะอดวัดใจไหวไหมเนี่ยผมยังอดใจไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยว
พูดมากเหลือเกิน
นะ มันอร่อยอะนะ อร่อย
ยังไม่กินเลย
จากที่เคยกินมาแล้ว มันก็ต้องอร่อยเหมือนเดิมแหละนะ ก็วันนี้มาเพราะว่าที่มาด้วยกันนะเขาถูกลอตเตอรี่05 05 05
ตู้คนเสาไฟฟ้านะวะ
บ้านนั่นเหรอ
โอ้โห
ตรงร้านรถ
เฮ้ยเสา
ยังไม่ถึงหน้าบ้าน
ที่มันจะ ตรงนั้นมันจะมีช่องให้เข้าไปสมาคมนะไอ้รถที่จะโต๊ะจีนจะเข้าได้นะเสาไฟฟ้ามันชน เราไปเห็นนี่มันเปลี่ยนใหม่แล้วมันเปลี่ยนใหม่
เสาไฟฟ้ามันมีล้อเหรอ เสาไฟฟ้ามันชน
อันแน่อันแน่เฮ้ย เฮ้ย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 คุณพิมพ์มุกเนี่ยพอเจอสเต็กเข้าไปเนี่ยเห็นไหมมีไหวพริบปฏิภาณนะฮะ เราพูดพลั้งไปนิดเดียวว่าเสาไฟฟ้ามันชนนะฮะแบบไหน
แล้วที่ชนตรงนี้มันชนมอเตอร์ไซค์
มันหลับใน
เนี่ยเหรอ
ไอ้รถตู้เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกตี 4
บ้านนู้นบ้านนี้
มันหลับในมันจะไปรับพระที่วัดพะเนียงแตก
โอ้
แล้วตัวมันก็รู้ก่อนที่มันจะถลบไปมันบอกมันหลับใน ทนนะ นี่เราไม่ได้ว่าเองนะคนนี้เขาเล่าให้ฟัง <laughs> จริงเท็จอยู่ที่คนนี้ผู้สื่อข่าว <laughs> ตอนนั้นเปิดร้านข้าวแกงแล้วนี่ออกมาอยู่หน้าบ้านแล้วนี่ตี 4
มืดเลยนะ
หาเบอร์โทรศัพท์มูลนิธิไม่เจอมือไม้สั่นไปหมด กลัวแก๊สระเบิด แต่ก็วิ่งเข้าไปดูกันนะ
สลบเลยเหรอ คนขับอ่ะ
ขามันหัก
นี่คนขับคนเดียว
ขับคนเดียว
ก็จะไปรับพระไง
อ๋อ
รีบฮะก็เมื่อกี้เห็นเต็มเต็มจานนะฮะด้วยความอร่อยอร่อยนะหายว้าไปกับตาเลยครับนะฮะ
ทุกจาน
ทุกจานเกลี้ยงเลยฮะ นี่แหละครับคือ รสชาติของร้านหนิบหนมนะฮะ อร่อยจริงๆนะฮะ
อะไรอ่ะ
มีอาหาร
อาหารปลาธรรมดาค่ะอาหารไม่ธรรมดา
อากาศไอตัวเล็กๆอ่ะ
อันนี้มันปลาม้าลายค่ะเป็นปลา
ไม่เมื่อคืนไปบ้านผู้ว่าขอแจกประกาศมา2 ตัว
เขามีอาหารเม็ดอยู่ในถุงเล็ก
เขาบางทีเขาก็กินไรกินอะไร
ๆลูกน้ำมันชอบมาก
เนี่ยมาถึงก็ใส่ขวดไอ้ขวดแบบขวดน้ำอ่ะใสๆอ่ะ ตัวละขวดของมาแล้ว
นั่งก่อนเนาะ
เนี่ยมันเป็นซองอย่างเงี้ย
นั่งรอก่อนเอง
อาหารน่ะ
อ๋อมันเป็นซองเหรอ
เม็ดเล็ก
นั่งรอก่อนเนาะ
นี่ซองใช้อย่าง ซื้อซอง
วางเก้าอี้ลง
เอาไปให้มันกินหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปหาซื้อ
มีกล้องมี ทุกอย่าง
โอ้โห
เป็นไฟชุดนึง
โอ้โห
แย่นะ
นิดเดียวอ่ะไม่ต้องเยอะนิดเดียวแล้วพอ
ดูดิฮะคนมากินหนิบหนมเนี่ย <laughs> หุ่นพอๆกันเลยนี่เห็นไหมชอบเราชอบมันอร่อยอร่อย
น่าอร่อยเนาะ
อร่อยครับอร่อย
นี่
เดี๋ยวนี้ไม่ไปกินร้านอื่นเลยอ่ะ
ทำให้กินอยู่ในนี้แวะนี้เลย ไปเลยไปได้
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
อยู่ในซอยนี่ครับ
ก็ไม่ไปกินร้านอื่นเหมือนกัน
เกิดตายไม่หยุด กรรมดีเร็วก็ไว้ติดตามไปไม่มีสิ้นสุดศีลธรรมปกป้องมนุษย์ให้บริสุทธิ์อนุโมทนา